ใบจะมีสีแดงนะคะ เหมือนใบตะไคร้เลยนะคะ ต้นลำต้นสูงมาก นี่คือดอกมีพวงย้อยเหมือนหงอนไก่เลยนะคะ ดอกก็จะมีสีเหมือนใบเลย ดอกก็จะมีสีแดงเหมือนใบเลย จับไปแล้วก็นิ่มๆดีค่ะ นิ่มฟูๆมือ ค่ะนี่คือลำต้นหญ้าเม็กซิกันที่ทำการปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ก็จะเป็นใบประดับที่ดีเลยนะคะ นี่คือลำต้นเป็นพวงย้อย สามารถปลูกแบ่งขยายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูหญ้าแดงเม็กซิกันกันนะคะ หญ้าแดงเม็กซิกัน เป็นหญ้าที่ปลูกไว้ประดับนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นใบสีแดงนะคะ ก็จะมีลำต้นที่สูง ก็จะเป็นพุ่ม เป็นกอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ลักษณะหญ้าแดงเม็กซิกัน ก็จะมีใบยาวเรียว ลำต้นจะเป็นกอนะคะ ลำต้นจะเป็นกอและก็มีระดับที่สูงจากพื้นดินก็จะสูง ขึ้นมาบางต้นก็สูง สูงเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้หญ้าเม็กซิกันก็ได้ออกดอกเป็นช่อ เป็นพวงย้อยออก ดอกหญ้าเม็กซิกันก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงเหมือนใบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูดอกใกล้ๆนะคะ ดอกก็จะเป็นพวงย้อยอย่างสวยเลยนะคะ ความสวยงามของหญ้าเม็กซิกันก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวนะคะ ก็ได้ปลูกไว้ประดับที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ที่บ้านสวนเราก็จะปลูกหญ้าเม็กซิกันประดับไว้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หญ้าเม็กซิกันได้ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ เป็นพวงย้อยเหมือนหงอนไก่เลยอะค่ะ นี่คือความงดงามของหญ้าเม็กซิกัน ที่หลายๆคนยังไม่รู้จักนะคะ ก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับได้อย่างดีเลยนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหญ้าเม็กซิกัน ความสวยของหญ้าเม็กซิกันนะคะ ว่าเขามีเสน่ห์มากเลย เป็นความสวยที่เป็นธรรมชาติ สีแบบสีแดงพร้อมกับใบเลยนะคะ วันนี้อากาศก็ดี มีลมพัดเย็นสบาย เป็นวันหยุดวันเสาร์นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามารับชมหญ้าเม็กซิกันที่บ้านสวนกันนะคะ คือความงดงามที่เราสามารถปลูกขึ้นมาได้นะคะ เราสามารถปลูกให้เขาโตขึ้นมาแล้วไว้ดูไว้ชมได้นะคะ นี่คือเป็นการพักผ่อนที่ดีอย่างยิ่งนะคะ อย่างดียิ่งเลยในวันหยุดนะคะ ได้เข้ามาที่บ้านสวนและได้ชมหญ้าเม็กซิกันที่สวยงาม อยู่กับธรรมชาติกับต้นไม้กับต้นหญ้านะคะ ทำให้ชีวิตมีความสุข อยู่กับธรรมชาติที่สดใสสดชื่นอากาศดีมากเลยนะคะวันนี้มาดูหญ้าเม็กซิกันนะคะ ท่านผู้ชม หญ้าเม็กซิกันก็เป็นที่รู้จักกันเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ปลูกไว้ประดับนะคะ ประดับไว้ให้สวยงามนะคะ เป็นหญ้าที่มีความสวยเสน่ห์ทั้งใบและก็ดอกนะคะ นี่คือใบนะคะ ช่วงนี้ใบก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าดอกนะคะ ช่วงนี้ก็ดูดอกแบบพวงย้อย โน้มลงมาเลยนะคะ ท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านได้เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันหยุดวันเสาร์นะคะ